สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Phuwa nine Channel นะครับ วันนี้ครับผมตื่นเต้นมากๆเลยครับ ที่จะได้มา react เพลงของวงร็อกที่ผมชื่นชอบวงหนึ่งเลยนะฮะในดวงใจเลยนั่นก็คือวง CLASH ครับ พวกพี่เขาฮะได้ปล่อยเพลงออกมารวมถึงปล่อยแบบว่าเป็นดิจิตอลเอ่ออัลบั้มนะฮะมาให้เราได้ฟังกันแล้วนะครับอยู่อัลบั้มเอ่อ Loudness นะฮะเป็นอัลบั้มใหม่ล่าสุดจากพวกพี่เขาที่ลงทุนนะฮะลงแรงลงใจทำมาแบบสุดฝีมือเลยนะครับผมใครที่เป็นแฟนวง Clash เนี่ยก็ไปตามฟังกันได้นะมีหลายเพลงเพราะมากเลยนะครับผมชอบเนี่ยเพลงมูเตลูนะฮะแล้วก็เอ่อมีอีกหลายเพลงเลยต้องแบบ ไปหาฟังให้ให้ให้ครบให้ได้นะฮะแล้วคุณจะทำให้รู้สึกว่ามุมมองของวง Clash เนี่ยเปลี่ยนไปจริงๆเป็นวงที่ฝีมือเนี่ยพัฒนาขึ้นแล้วก็เก๋านะฮะไว้เก๋าเลยนะครับและตอนนี้ครับล่าสุดฮะหลังจากได้ปล่อย เอ็ม วี ไม่มีอะไรต้องกลัวเนาะได้ featuring กับเอ่อพี่กอล์ฟ Fucking Hero มาแล้วนะฮะก็ล่าสุดครับได้ปล่อยเพลงออกมาครับชื่อเพลงว่าวันนั้นของพี่วันนี้ของน้องฮะ และศิลปินที่มา featuring ในเพลงนี้ไม่ธรรมดาครับเป็นตำนานเพลงเพื่อชีวิตเลยนะครับนั่นก็คือพี่ปูพงษ์สิทธิ์ คำภีร์นะฮะตอนนี้อยู่ในอันดับสองมาแรงของ YouTube นะครับยอดวิวเนี่ยอยู่ที่ หกแสนห้าหมื่นสี่ร้อยแปดสิบเก้า วิวนะครับเอาเป็นว่าเราไป react เพลงนี้กันดีกว่านะฮะตื่นเต้นแล้วแล้วนะครับฝากกด Subscribe ให้กับช่อง Phuwa nine Channel ด้วยแล้วกันนะครับ อ่าอยากแต่งงาน ใน เอ็ม วี ขอแต่งงาน โอ้พี่แบงค์อย่างเท่อะ เปิดมาเป็นพี่แบงค์แบบ เหมือนจะเมานะ เฮ้ยดนตรีเท่ พี่สุ่มไปเนี่ย <laughs> พี่สุ่มเป็นพ่อค้า มีพี่แฮก พี่ยักษ์ พี่พล เปิดร้านข้าวต้ม เออโอ้พี่ปูมา มาอยู่ในทีวี โอ้ท่อนท่อนพี่ปูดีมากอ่ะ เออ หามเลยทีเดียว เหมือนแบบจะให้แบบ เออ รักตัวเองนะ อย่ามัวเศร้า อ้าว รถไฟชนกัน เวรแล้ว แฟนเก่ามา แล้วแบบหาคนเหมือนพี่แบงค์มาด้วยอ่ะ อืม โอ้พี่แบงค์โกรธแล้วเว้ย อืม พี่แบงค์ผมยาว ปล่อยผมเลยทีเดียว อ่ะ อ่ะ มีบวกไหมเนี่ย เย็ดแค่ มีถ้วยชา ถ้วยชาลอยได้ อ่าพี่ปูมาเตือนสติ เซเว่น ถึงถึงเช้า อืม ยิ้มยิ้มเลยอะเพลงเนี้ย เออ ถือว่าดีนะคือ เอ็ม วี ก็ก็ดีอ่ะเพลงก็ดีนะฮะเดี๋ยวเรามาพูดถึง เอ็ม วี กันก่อนดีกว่าก็เป็นเรื่องราวนะฮะที่พี่แบงค์เนี่ยอกหักใช่ไหมแล้วก็มาพักใจที่ร้านข้าวต้มนะฮะแล้วก็มีเอ่อพี่ยักษ์นะครับพี่ซุมพี่พลนะฮะก็แบบว่าทำงานอยู่ในร้านนะครับส่วนพี่พี่แฮกเนี่ยนอน นอนอยู่อยู่ในร้านนะฮะแล้วก็ ก็ได้เห็นมุมแต่ละคนนะฮะแบบว่าแต่งตัวแบบปกติเราเห็นแต่เป็นร็อกเกอร์ใช่ไหมเท่ๆอันนี้แต่งตัวแบบเป็นพ่อค้านะฮะเป็นเด็กเสิร์ฟนะครับแล้วก็ <laughs> เป็นขี้เบานะฮะแล้วทีนี้ก็เนื้อเรื่องเนี่ยก็เหมือนแบบว่ามีแฟนเก่าเนี่ยเข้ามาในร้านแล้วพี่พี่แบงค์เนี่ยเห็นพอดีก็เกือบจะมีการปะทะกันนะฮะแล้วก็พี่สุ่มก็เลยช่วยพี่แบงค์โดยการเปิดเพลงเตือนสตินะฮะซึ่งในทีวีเนี่ยก็เป็นเสียงของพี่ปูพงษ์สิทธิ์นะครับแล้วสุดท้ายก็ แยกย้ายกันไปไม่มีอะไรปะทะนะฮะส่วนตัวเพลงเนี่ยรู้สึกว่าวันนั้นของพี่วันนี้ของน้องหมายถึงแบบว่าวันนั้นเนี่ยคือหมายถึงแบบว่าเราเคยเจ็บมาก่อนเราเคยอกหักมาก่อนก็เหมือนเพลงนี้เป็นเพลงที่ให้กำลังใจมาสอนนะฮะว่าเฮ้ยอย่าลืมรักตัวเองนะวันนั้นพี่ก็เคยเจ็บเคยปวดเนี่ยแหละเพราะก่อนหน้านั้นเนี่ยคือแบบอกหักเนาะเสียใจก็ท้อแท้นะฮะแบบอยู่กินไม่ได้นอนไม่หลับทำอะไรทำนู่นทำนี่ไม่ได้แต่สุดท้ายถ้ารักตัวเองฮะมันก็จะทำให้เรากลับมายืนต่อไปแล้วก็ใช้ชีวิตต่อไปได้นะครับเป็นเพลงที่ให้กำลังใจคนอกหักนะคือเนื้อเพลงเนี่ยโอ้โหดูแบบฮึกเหิมมากแต่ เอ็ม วี ก็ดูขำๆยิ้มๆกันดีนะฮะก็ถือว่าเป็นเพลงที่ชื่นชอบเพลงหนึ่งเลยนะฮะเออฟังแล้วแบบว่า โดนใจเลยทีเดียวนะครับอ่ะมาดูคอมเมนต์กันหน่อยดีกว่าครับว่ามีใครคอมเมนต์อย่างไรกันบ้างนะครับก็บอกว่า เอ่อคุณเจษดานะฮะบอกว่าการที่เราเฝ้าภาวนาให้วงดนตรีหนึ่งวงที่แยกกันไปตลอดเจ็ดปีให้พวกเขากลับมารวมกันเหมือนเดิมเนี่ยถามว่าทำไมพวกเรารักวงแคสรักพวกพี่และจะรักตลอดไปทุกๆเพลงอยู่ในทุกชีวิตของช่วงชีวิตนะฮะแล้วก็ character พี่พลได้มากเหมาะกับการเป็นเฮียร้านข้าวต้มนะฮะ เอ่อคุณพรชิตาบอกว่าเคยเจ็บมามากมายเคยเจอมาหลายรูปแบบเจ็บจนปิดกลั้นทุกวันนี้อยู่คนเดียวก็สบายแค่เหงาบ้างบางครั้งอิจฉาคนมีความรักบ้างเอออิจฉาคนมีความรักบางทีแต่เชื่อสิรักตัวเองเป็นเมื่อไหร่ค่อยไปรักคนอื่นนะฮะ เออนะครับแล้วก็หลายๆคนบอกเลยฮะโคตรชอบเลยครับคุณภาพมากๆคิดถึงเพลงที่เป็นเพลงแบบนี้มานานแล้วนะฮะขอบคุณพี่ทีมงานทุกคนท่อนโซโล่ที่มีเครื่องดนตรีเนี่ยเพื่อชีวิตเข้ามาโคตรเท่เลยเออใช่เพลงนี้รู้สึกว่ามีเสียงหีบเพลงอ่ะแล้วก็เหมือนแบบเป็นเสียงคีย์บอร์ดนะฮะเสียงอิเล็กโทรนอย่างเงี้ยดูคล้ายๆเหมือนแบบเพลงลูกทุ่งสมัยก่อนเนาะฟังแล้วเออคิดถึงเพลงแบบ แบบนี้อ่ะมีความแบบบรรยากาศความเป็นไทยอยู่ในเพลงนะครับผมก็เพลงนี้ครับเป็นเพลงที่ให้ข้อคิดแบบรุ่นพี่สอนน้องดนตรีรสชาติใหม่ของวง CLASH ที่อยากให้คุณลองฟังนะครับก็นี่แหละครับเพลงนี้ครับวันนั้นของพี่วันนี้ของน้องก็เป็นอีกเพลงหนึ่งที่อยากให้คุณลองฟังแล้วก็ลองดู เอ็ม วี นะฮะส่วนใครที่เป็นแฟนวง CLASH อยากให้ลองเปิดใจนะอันนี้มันคือเป็นการบ่มเพาะเป็นการที่แต่ละคนแยกไป เอ่อหาประสบการณ์แล้วก็มารวมกันผมว่าเป็นอะไรที่ เอ่อแบบน่าสนใจนะฮะแล้วก็ฝากติดตามพวกพี่เขาด้วยละกันนะครับตอนนี้อัลบั้มเต็มออกแล้วนะ Loudness นะใครที่ชื่นชอบไปหาฟังกันได้นะครับแล้วชอบเพลงไหนก็ลองมาคอมเมนต์พูดคุยกันดูแล้วกันนะครับโอเคฮะจบการ react ของผมเพียงเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่ครับอย่าลืมรักตัวเองครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับ